สวัสดีค่ะ เปลี่ยนหินให้เป็นทองแดง เปลี่ยนหินให้เป็นทองแดง สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึง หินนะคะ ที่เราจะเปลี่ยนให้เป็นทองแดง อันนี้คงจะหาหินสีเขียวลักษณะแบบนี้ เพื่อว่ามาเปลี่ยนเป็นทองแดงกันได้ง่ายขึ้นนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือหินสีเขียว ก็เป็นหินที่มีทองแดงนะคะ สามารถเปลี่ยนเป็นทองแดง ไม่ใช่หินมรกตนะคะ <laughs> เลยดูนะคะ ก็เห็นมี FC ถามว่าหินสีเขียวเนี่ย เราจะละลายด้วยไซยาไนด์ได้หรือเปล่า เราก็ตอบว่าไซยาไนด์นี่มันก็ละลายได้ละค่ะ แต่ตรงนี้นี่จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างดูขั้นตอนนะคะ แบบว่าทำจากเหมือนกับทำจากหินธรรมชาติสีเขียวแล้วเปลี่ยนมาให้เป็นทองแดงนะคะ เห็น FC คำถามนี้มาจากลาว เห็นว่าที่ลาวเนี่ยมีภูมิทัศน์ที่ค่อนข้างจะร่ำรวยแล้วก็มีของเยอะอยู่นะคะ ทองคำก็มีเงินก็มีทองแดงก็มี แต่ทองแดงนี่จะหาง่ายมากนะคะ เห็นไหมคะหินเขียวที่อยู่ตามธรรมชาตินะคะ เวลาเข้าป่าไปนี่คงจะคุ้นตากันนะคะ ใช่หรือเปล่าคะ อันนี้ทองแดงนี่เราก็ไปขูดขูดขูดนะคะ เอาเคาะเอาที่เป็นสีเขียวๆนั่นนะคะ มาทุบบนปดนะคะ ทุบบนป่นนะคะ ก็มาเข้าสู่กรรมวิธีเพื่อว่าจะเปลี่ยนให้เป็นทองแดง ขั้นตอนนะคะที่หนึ่งก็คือทุบป่นหินให้เป็นนะคะ ให้ละเอียด เหมือนกับทองคำนั่นแหละค่ะ คือเอาหินเอาอะไรนั่นนะคะ มาบดให้ละเอียดเป็นแป้งเนียนเลย แล้วเสร็จแล้วนะคะ ในห้องแลบนี้เขามีเครื่องเหมือนกับว่าเป็น ball mill มากลิ้ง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 ให้มันละเอียดมากขึ้นถ้าไม่เพื่อนเพื่อนไม่มีก็ไม่เป็นไรก็คือว่าครกนั่นแหละค่ะตำตำตำให้ละเอียดเราทำแบบ พื้นๆนะคะชาวบ้านนะคะแต่อันนี้เป็นตัวอย่างที่ว่าทำในห้องแลบนะคะ พอ บ่น ป่น ให้ละเอียดแล้วนะคะมันก็จะ มีลักษณะเหมือนกับว่า เป็น เนียนเป็นแป้ง นะคะอันนี้เราก็ใส่กรดซัลเฟตเกลือแห้งอะค่ะกรดเกลือแห้ง นะคะเพื่อว่าให้ มีพวก copper มีสารไอออน copper นี้อยู่นะคะแล้วก็นะคะ ทำ ออกมามันก็หน้าตาก็จะเป็น ลักษณะที่ว่าเป็นกับ โคลนสีเขียว นะคะ โคลนสีเขียวอันนี้ทองแดงนะคะอย่าลืมนะคะกำลังคุยเรื่องเปลี่ยนเป็นทองแดงนะคะ แล้วก็ พอ ทำ ผ่านกรรมวิธีทำมานะคะใส่กรดซัลเฟตแล้วก็ มากรองที่เรามากรองนี้เพื่อว่าต้องการให้บริสุทธิ์นะคะไม่ใช่ว่า ละเอียดหรือเนียนอะไรกันมากแต่ว่าอยากให้ ทองแดงที่ทำ นี้ บริสุทธิ์นะคะก็เลยเอามากรอง นะคะวัสดุอุปกรณ์นี้มากรองนะคะด้วยผ้ากรองกระดาษนะคะ กรอง หลังจากกรองได้น้ำ นำมาเข้า ระบบ Electrolysis Refining หรือระบบเคมี ระบบเคมีในปัจจุบันนี้นะคะถือว่าเป็นการทำให้ เงให้ทองแดงเนี่ยบริสุทธิ์นะคะ คือแต่ก่อนดั้งเดิมเขาก็จะชอบใช้วิธี ย่างแร่อะไรงั้นไม่เอาหรอกค่ะ ก็ทำแบบเคมีแบบทันสมัยเลยค่ะ แล้วก็หลักการ ก็ใช้มีพวก ตัวเครื่องนำไฟฟ้านะคะแล้วก็ต่อแบบสายตรง นะคะ สาย ดำสายแดงนี่เราก็พอหาได้นะคะเสร็จแล้วก็ มาหนีบนะคะ เป็น เรียกว่าเอาแผ่นเหล็กนะคะ มาหนีบ นะคะแล้วก็เอาแผ่นทองแดงนะคะมาหนีบนะคะเดี๋ยวมาดูว่าจะประกอบยังไงนะคะ พอเราทำระบบเคมีไฟฟ้า ผ่านไป นะคะ ใช้เวลา 10 วันถึง 14 วันคือ 2 อาทิตย์นั่นแหละค่ะ เราก็เอาให้นานๆไว้เพื่อที่ว่า ตัว ทองแดงนะคะ ก็จะมาอยู่ตรงแผ่นเหล็ก นะคะ แล้วเราก็จะขูด เพราะฉะนั้นก็คือว่าระบบเคมีไฟฟ้านี่ก็ต่อในระบบสายตรงนะคะ แล้วก็ไอ้ตัว amplifier ตัว amplifier ที่เราหามาเนี่ย เราก็เปิด ในไฟต่ำ เพราะเราใช้เวลานานอยู่เกือบ 2 อาทิตย์นะคะ ให้ มัน ย้ายหมายถึงว่าดูดใน อนุมูลของทองแดงมาติดที่แผ่น เหล็กนี่นะคะ ก็ เวลาที่ทองแดงมาติดอยู่ตรงที่แผ่นเหล็กเนี่ย ก็ ขูดเอาในส่วนนี้ไปเผาตามกระบวนการขั้นตอนการเผา ก็จะได้ทองแดงบริสุทธิ์ค่ะ 99.99 เลยค่ะ คือทำทีเดียวบริสุทธิ์ไม่ต้องไปเผาอะไรหลายรอบเลยนะคะ ทำแบบว่าให้ดีทีเดียวนะคะ หลักการของ Electrolysis Refining นี้นะคะ จะเป็นหลักการที่ใหม่และทันสมัย แล้วก็ ถ้า ทำก็ไม่ได้ยุ่งยากมากนะคะ แล้วก็ ใน หลักการของเขาก็จะใช้ ขั้วบวกขั้วลบนะคะ อโนดนี่ก็เป็นขั้วบวกนะคะ ก็เอาใส่ ตรง แผ่นทองแดง เสร็จแล้วคาโทดนี่ก็เป็นขั้วลบนะคะ ที่เราเอาแช่ สังเกตว่าเวลาเราแช่ลงตรง ในบีกเกอร์ที่มี น้ำที่เรากรองใส่นั้นแล้วนะคะ แล้วมันก็จะโผล่ พ้นขอบนี้ออกมานะคะ พอเวลาผ่านไปใช้ไฟอ่อน นะคะ สัก 3 เนี่ยค่ะ ก็ มันก็จะ ทองแดงนี่ก็จะมาอยู่ในฝั่งของ ตัว คาโทดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ แยก นะคะ คนที่จะเอาทองแดงที่บริสุทธิ์นั้น เราก็ขูดแล้วก็แยกออกมาจาก แผ่นนี้เอาไปเผา นะคะ ในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ก็จะนิยมในการใช้ระบบ Electrolysis Refining นะคะ เห็นของอาลีบาบานะคะ เขามีขายสายงานในการทำของ ทองแดง นะคะ เป็นชุดเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ เป็นที่นิยมแล้วก็ แบบสำเร็จรูปเลยค่ะ เห็นเมืองเชโปที่ลาวก็มีการผลิตทองแดงลักษณะแบบนี้ ออกมานะคะ น่าสนใจนะคะ แล้วก็ ถ้าเพราะว่าอาลีบาบานี่เขาจะต้องให้มีการซักเข้าไปซักถามก่อนในราคา ก็ ในจำนวนราคานี้คงจะเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราทำเองแบบอยู่บ้านอยู่อะไร หลักการของการทำงานในระบบเคมีไฟฟ้าก็ไม่ได้ยุ่งยากมาก นะคะ ใช้ขั้วบวกขั้วลบนะคะขั้วบวกอโนดนะคะใส่ หนีบตรงแผ่นทองแดงคาโทดก็แผ่นเหล็ก แล้วพอเวลาผ่านไปทองแดงนะคะ ระบบเคมีไฟฟ้ามันก็จะเอาทองแดงเนี่ย มาเคลือบ นะคะ เป็นคราบ อยู่ เขาก็ลอกนะคะ ลอกไอ้ส่วนที่ว่าเป็นคราบเนี่ยเรานะคะ ก็เอาไปเผาลอกส่วนที่เป็นคราบ ขูดส่วนที่ทองแดงจับนำไปเผาด้วยบอแรกนะคะ การเผาทองแดงก็เหมือนกันก็ต้องใช้บอแรกเข้าช่วยในการเผา เผากันเก่งแล้วใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ อันนี้เราก็เผานะคะ เอา เผาในเครื่อง เตาเผานะคะ ปรากฏว่าทองแดงนี่เวลาเผาก็เผา ความร้อนสูงพอๆกับทองคำเลยค่ะ เผาความร้อนอยู่ที่ 1085 องศา เซลเซียสนะคะ พอเผานะคะ เราก็ตามขั้นตอนเลย เราก็ต้องเตรียมเบ้า เวลาเบ้านี่เราก็ต้องลนไฟก่อน เวลาที่เราจะเททองแดงลงไปเนี่ย ถ้าหากว่าเราไม่ลนไฟในส่วนของตัวเบ้าเนี่ย เดี๋ยวมันจะติดนะคะ พอ เทเผานี่ประมาณ เวลาพอๆกับทองคำเลยค่ะ เราก็แต่มันจะได้เยอะกว่า งานมันจะได้เยอะกว่าเงี้ยค่ะ ก็เป็นก้อนทองแดงออกมานะคะ ก็ระบบเคมีไฟฟ้านี่จะเป็นระบบ ทันสมัย ได้ทองแดงที่บริสุทธิ์นะคะ หากว่าเราใช้แบบดั้งเดิมแบบย่างแร่เผาอะไรเนี่ย มันก็ต้องมานั่งปลุกปั้มกันใหม่อีกเพื่อให้บริสุทธิ์ขึ้นเนี้ยค่ะ อย่างนี้ก็ขายยากนะคะ ทองแดงก็คือธาตุที่มีเลขอะตอม 29 และมีสัญลักษณ์คือ Cu ทองแดงอยู่ในตารางธาตุหมู่ที่ 11 เป็นที่ทราบกันว่ามนุษย์ ใช้ประโยชน์จากทองแดง มาไม่น้อยกว่า 10,000 ปี พบหลักฐานว่ามนุษย์เหล่านี้นะคะสามารถหลอมสกัดทองแดงได้บริสุทธิ์เมื่อประมาณ 5,000 ปีก่อนคริสตกาล นะคะเนื่องจากว่าในตัวธรรมชาติของ ดินหินที่เป็นทองแดงเข้าหาได้ง่ายมากกว่าทองคำไงคะมีเดินเดินไปก็เห็นละนะคะก็เอามาทำแล้วก็ อาวุธชิ้นแรก ของ คนมนุษย์ นะคะต่อจากมนุษย์ยุคหินก็ขวานทองแดงนี่แหละค่ะ นะคะพวกนี้นะที่เขาทำอุปกรณ์เครื่องมืออะไรต่างๆนะคะทองแดงนำไฟฟ้าได้ดีนำความร้อนได้ดีนะคะเป็นโลหะอ่อนมีความแข็งของ อยู่ที่โมในระดับ3นะแต่ก็เอามาใช้เป็นอาวุธแล้วก็ เป็นที่นิยมมานานแล้วจักกันมานานแล้ว นะคะเอามาทำเป็นเหรียญเอามาทำเป็นสายไฟเนี่ยแหละค่ะเห็นไหมคะว่า ไม่จะพูดถึงเรื่องทองแดงนี่ ทีหลังแล้วก็ มันมีมากมีเยอะเวลาเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์มานะคะก็จะ มีทองแดง อยู่นะคะที่เจอตรง ที่เป็นพัดลมนะคะเป็นก้อนใหญ่เลยแหมถ้าเปลี่ยนจากทองแดงเป็นทองคำก็ดีขายได้หลายตังค์เลยค่ะแต่ว่าทองแดงนะคะอันนี้เป็นพวกท่อนะคะอันนี้ก็ขายได้ราคาแต่ถ้าเกิดสายไฟนี่มันต้องปอก เห็นว่าเดี๋ยวนี้เขาจะไม่รับซื้อพวกที่เป็นสายไฟนะคะที่เป็นทองแดงนะคะก็อย่างพวกท่ออะไรพวกนี้ก็ยังมีการรับซื้ออยู่ นะคะเห็น เป็นเรื่องเป็นราวกันเพราะว่ามีการขโมยหรือเอาไปขายเนี่ยแหละค่ะก็ออกระเบียบออกอะไรมาใหม่นะคะนี่เหรียญทองแดง นะคะ อลอยของทองแดงนะคะ ก็อย่างเป็น ทองเหลืองนะคะที่เราใช้ทำ ขนมนะคะอันนี้ก็จะเป็นทองแดงผสมกับสังกะสี นะคะอันนี้เป็นอลอยของทองแดงที่เราคุ้นตันกันนะคะ เพราะฉะนั้นหากว่าเรา ใช้ระบบเคมีไฟฟ้าก็จะ ทำให้การสกัดทองแดงทำทองแดงนี้บริสุทธิ์นะคะนี่ข้างหน้านี้เป็นหินมาลาไคต์หินมาลาไคต์นี่เอามาทำเป็นเครื่องประดับนะคะเห็นว่ามันจะเขียวสวยมากเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดมาเผานะคะเอามาบดป่นตามวิธีที่แนะนำข้างต้นที่ผ่านมามันก็จะได้ทองแดงนี่เหมือนกัน บางคนนี่อาจจะมีอยู่ในมือแล้วนะคะนี่เป็นหินมาลาไคต์นะคะ ทองแดงนะคะ ทองแดงนะคะ หินสีเขียวเอามาเปลี่ยนให้เป็นทองแดงนะคะ ถือว่าเป็นวัสดุที่ ทำแล้วก็ มีอยู่เยอะ เวลาที่ในโรงงานนี้ถ้าเป็นส่วนของทองแดงนี้เบ้าจะใหญ่มากเลย แล้วก็การผลิตก็จะง่ายนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe กด Super Thanks กดชอบเพลงที่ร้องไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยว จะพาเพื่อนๆมารู้จักในอย่างอื่นที่ยัง ไม่ได้กล่าวถึงนะคะ ก็เรียกว่า เป็น ในทองแดงนี่เราก็ผลิตขึ้นมาได้ง่าย ถ้าหากว่าเราไม่ผลิตจากของหินธรรมชาติ นะคะ ในส่วนของพวกขยะอิเล็กทรอนิกส์ทองแดงก็มีมากเลยค่ะ นะคะ ก็ถ้าหากว่าจะมาทำมาหลอมมาเผาอะไรอย่างนี้ ก็เราก็ใช้วิธีระบบเคมีไฟฟ้าเข้ามาช่วยนะคะ ถึงแค่ตรงนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ